เดี๋ยวค่อยมาลบทีหลังไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ ช่องเพ้น channel กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Among Us กันนะคะ วันนี้จะมี3เกมที่เราจะลงนะคะ เราไปสุ่มห้องกันก่อนดีกว่านะคะ ห้องนี้เลย มาแล้วมาแล้ว กดเลยค่ะเย้ พี่ในเกม Among Us ชื่อว่าแจงนะคะ ตัวสีชมพู ว้าว เป็น Imposter ทำเนียนก่อนนะ <laughs> ก็ไม่ต้องจำเป็นทำ quest ก็ได้นะคะ เราเล็งสีน้ำตาลค่ะ โอ้โห ไม่ได้ฆ่าใครเลยค่ะ โอ้ ก็ฆ่าง่ายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด สีน้ำเงินออกค่ะ ที่ไหนพิงพิง
ทำหน้าทำตาไม่พอใจแม่งเป็นคนอื่นนะมึง
N O No
จะบอกให้คุณรู้ไว้เลยนะ ว่าพฤติกรรมที่คุณไปกราบสามีหรือว่าตาม
เราจะกด skip นะคะ เพื่อนก็ต้องช่วยเราแหละ
เขาไม่เรียกว่าภรรยาที่ดีเขาเรียกว่าไอ้โง่
โอ้โห
แล้วคุณรู้ไหม
พิง
ก็ผมทำดีที่สุดแล้วไง
bye bye ไม่ได้ฆ่าใครเลยค่ะ ก็แตกแล้ว เดี๋ยวเราไปหาห้องอื่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นสองตานะคะ มาแล้วมาแล้ว เราจะปรับสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ โอ้เราไม่ใช่ imposter ค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วย
ต่อสิ อยู่ทำไมอะคะ
ทำไม่ได้
อยากมีลูกไม่ใช่เหรอ อยากมีลูกอย่างไอ้บอลเนี่ย
โอ้ E
คุณจะไปไหน ผมจะไปเฝ้าแม่ แล้วไม่ต้องรอนะ คืนนี้ผมไม่กลับ จะไปเฝ้าแม่หรือจะไปหาอีกาลเกต
มุดท่อมา ระแวงเลยค่ะ
มีที่ไหน
ระแวงเลยระแวงเลย
ไม่ยอมให้ผม เอาไป
ไม่ต้องมาเลยมุดท่อมาไม่ต้องเลยไม่ต้องบอกว่าโนเลยมุดท่อเนี่ยมุดท่อมุดท่อมุดท่อ มุดท่อ สุดท้ายสีแดงก็โดนโหวตจนไปนะคะ เย้เราชนะแล้ว เพื่อนที่ตายไป2คนคือฝีมือสีแดงนั่นเองนะคะ แป๊บนึงนะ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเราไปห้องอื่นว่า เราจะเล่นอีก2ตานะคะ
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
เราจะดูว่ามันท้าทายยังไงบ้าง
เล่าให้แม่ฟังได้นะ อืม
และพวกเขาจะฆ่าเราหรือเปล่า
ไม่ได้นอนเลยเหรอ
หลับหลับตื่นตื่นนะ ถ้าลูกยังนอนไม่หลับแม่ว่า
สีม่วงเป็นนะสีม่วงเป็น
ออกไปเดินเล่นดีไหม จะได้ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านไง
แหละแหละแหละดู <laughs> ไม่ใช่ impostor บุญแล้วค่ะ นำเพชรนะคะ ผู้ติดตาม15คนขอบคุณด้วยนะคะ ตอนนี้ไฟดับค่ะ เชี่ยวชาญแล้ว
แม่รักลูกนะ ปรึกษาแม่ได้ทุกเรื่องเลยรู้ไหม อืม
เราเป็นผู้บริสุทธิ์ Oh my god ที่ไหน W H E W H E R E ที่ไหน ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยคิดกันไป เธอเป็นนางสาวที่ฉันใน เราส่งสีม่วงไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสีม่วง
แม่เอาโทรศัพท์วางไว้ไหนอะ
เกด
ไม่รู้สิ
เกดอยู่ไหนอะเกด เกด
เราอัดมา 5
เกดอยู่ไหนอะเกด
เกดอยู่ข้างนอกค่ะ
เกด
สีน้ำเงินโดนนะคะ สีน้ำเงินเป็นฆาตกร เพียงแค่หาคู่หูคุณเท่านั้น
มัวทำอะไรอยู่อะเกดทำไมไม่เข้าไปในบ้าน
ไฟดับค่ะไฟดับ เดี๋ยวเราทำ quest กันก่อนนะคะ
เกดเก็บผ้าอยู่ค่ะกลัวฝนตก
เพื่อนๆ
หาโทรศัพท์หน่อยเร็ว
พี่นี้จะออกมาทำไมคะเดี๋ยวก็เจ็บเท้าหรอกค่ะ
โทรศัพท์แม่ไปไหนอะนี่
สีชมพูกดค่ะ
เกด คือ พี่รู้นะว่าวันนี้พี่ทำตัวไม่ดีใส่เกดอะ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษ
เอากินอะไรอีกอะนี่
พี่สัญญานะเกดว่า
เราโหวตสี
ไปเข้ากรงเลย
ต่อไปนี้พี่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี
ส้มนะคะเพื่อนพิมพ์ค่ะ
พี่จะไม่ทำให้เกดต้องลำบากใจอีก
เดี๋ยวเราดู เพื่อนพิมพ์กันอะไรขนาดนั้น โอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
ลูกจ๋า ลูกจ๋าบอกแม่จ๋าหน่อยนะ ว่าอย่าโกรธพ่อ ฝากบอกให้แม่จ๋ายกโทษให้พ่อด้วยนะ
สีส้มก็ไป นะคะ
และลูกจ๋าก็ห้ามดื้อนะ
เย้
รู้ไหม
สรุป
ห้ามดื้อกับแม่จ๋า
สีน้ำเงินกับสีส้มเป็นนะคะ อีกตาหนึ่ง
รู้เรื่องด้วยเหรอมันเตะพ่อเนี่ย
เพราะคืนนี้ใจเราจะให้ทำไง ไม่พูดทักใจ
ลุกขึ้นมานั่งเองดีกว่าค่ะ
ใจฉันทำไม่เจอ มาค่ะ มาค่ะ ตาต่อไปเลยค่ะ
เกด
อีกตาหนึ่งนะคะ
พี่ขออะไรเกดอย่างหนึ่งได้ไหม อย่างเดียวเลยพี่จะไม่ขออะไรเกดอีกเลย
ก็ ตอน ไม่ใช่พาสเตอร์ค่ะ อีกแล้ว
เกดจะทิ้งพี่ไปไหนนะชีวิตนี้พี่ไม่เหลือใครอีกแล้วเกดนอกจากเกดกับลูก
quest มี quest อะไรบ้าง
เกดสัญญากับพี่ได้ไหมเกดว่าเกดจะไม่ทิ้งพี่ไปไหน เกดกับลูกเหมือนแก้วตาดวงใจของพี่
เดี๋ยวเราไป ห้องพยาบาลนะคะ
พี่เสียตาทั้งสองข้างของพี่ไปแบบนี้ตลอดนะเกด แต่พี่จะไม่ยอมเสียเกดกับลูกไปให้ใครเด็ดขาดอ่ะ เกดรับปากพี่สิเกดว่าเกดจะไม่ทิ้งพี่ไปไหนอ่ะ เกดสัญญากับพี่นะเกด เกดสัญญากับพี่ได้ไหมเกดว่าเกดจะไม่ทิ้งพี่ไปไหน
เราดูแผนที่ค่ะ
พอเลยค่ะพี่
อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ค่ะห้องพยาบาล
พี่นี้ไม่ต้องขอโทษเกดหรอก เกดเข้าใจทุกอย่าง
มีคนตาย
เกดสัญญาค่ะ ว่าเกดจะไม่ทิ้งพี่นุ้ยไปไหน
อะไรอ่ะ แบ็คดำ
จริงนะเกด เกดสัญญากับพี่แล้วนะว่าเกดจะไม่ทิ้งพี่ไปไหนอ่ะ ขอบคุณนะเกด
เราโหวตสีดำนะคะไม่ลังเลครับผม แบ็คสีดำนะคะ สีดำจะทำยังไง สีดำน่าจะโหวตตัวเองนะคะ ตอนนี้ เหล่าคนผู้ที่ออกแมปแล้วก็เสียชีวิตในเกม Among Us รับคนเชียว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
โอ้ โห อยากเตะสีดำจริงๆ
น้ำถั่วเหลืองนะคะ เกดเอาวางไว้ตรงนี้นะคะจ้ะ
บายบายสีดำบายบาย
คนไข้อาการเป็นยังไงบ้างคะ นอนหลับสบายไหมคะเมื่อคืนหรือว่า
สีดำเป็นฆาตกรสีดำเป็น
เลยต้อง
impostor
นี่มาเรียกคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่คุ้นเลยอ่ะ
โอ้ โห บายบายสำหรับวันนี้
เป็นไงบ้างล่ะเกด
ขอขอบคุณผู้ที่มารับชมด้วยนะคะ
นี่ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
แต่ว่าพักหลังไม่รู้ใครเป็นฆาตกรก็ไม่รู้
ประมาณ 7 เดือนค่ะ โอ้
นะคะ
7 เดือนแต่ทำไม
คุยกันแป๊บนึงก่อนนะ
เหมือนท้องมันลดลงต่ำมากเลยนะเนี่ยเหมือนหนูจะคลอดวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะลูก
ตกคุยกันแป๊บนึงก่อนละกันนะคะ
นี่
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ
หนูรู้ไหม ฉันยังจำวันที่
ผู้ที่มาด้วยนะคะ
ละอองเกิดได้อยู่เลยนะเนี่ย
มารับชมการ
เป็นยังไงล่ะคะ
แจ้งเตือน
ก็เหมือนเขาแกล้งแม่
ที่
คือ วันนั้นนะ ไปทานข้าวกันที่โรงแรม
ลงคลิปไว้ นะคะ
หิวมากเลยรู้ไหมฉันก็เลยสั่งอาหารซะเยอะเลยเต็มโต๊ะไปหมด
เดี๋ยวเราเล่น ตาหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ
แล้วอยู่กันกินเท่านั้นแหละ
สี ดำเป็นแพ็คคู่กัน
โอ้โห มาเลยเจ็บท้องคลอด
สีดำ สีดำสีดำไปด้วยกัน
แต่ไหนแต่ฉันก็ไม่เจ็บนะ
สีดำสีดำ
โอ้ยวันนั้นหิวก็หิวมากเลยเจ็บก็เจ็บเจ็บ
วัง จะสดจังใจไว้
ถึง
จะสด
เลยค่ะ
สวย
สวัสดีครับ
สีดำครับ
เป็นไงบ้างครับ พร้อมใช่ไหมครับ
ไม่พร้อมแล้วค่ะหมอยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องทำใจหรอกครับ สบายสบาย ยังไงเนี่ยทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดี
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่มารับชมด้วยนะคะ
เชื่อหมอนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหมอจะให้พยาบาลพา
บ๊ายบายวู้ไปแล้ว
เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไปแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาดู
งั้นเดี๋ยวอีก 10 นาทีเกดให้พยาบาลมารับนะคะ
ผู้ติดตามขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย